ครับ อันนี้เมนูนะครับ หมึก หมึกต้มเฉยๆเนี่ยนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณหกจึ๊กนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ครับ น้ำเดือดนะครับ เราก็ใส่ปลาหมึก ปลาหมึกนี้เป็นหมึกสดนะครับ ผมเอามาแค่ล้าง ดูครับ หมึกสดล้างทำความสะอาดเฉยๆ ไม่ได้ผ่าเอาเครื่องในอะไรออกนะครับ ต้มทั้งตัวแค่ล้างแล้วต้มเลยครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นหมึกต้มน้ำดำนะครับ เมนูง่ายๆ ใส่ครับตอนน้ำเดือดๆสบุยสบุยนี่แหละ ครับ แล้วต้มเมื่อกี้นะครับ รอน้ำเดือดครับ แค่เนี้ยปิดไฟ เอ้ยปิด ปิดแก๊สสุกแล้วครับ ถ้าต้มไปนานกว่านี้หมึกมันจะหดไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เนื้อก็จะเด้งจะหวานอยู่ครับ ปากก็เข้าอยู่ไหนวะ น้องเอามาแล้วครับเจ้า